สวัสดีครับซูเปอร์พันบันครับ war class 4ครับรอบ2 ทุ่ม บวกก่อนครับ ราชันอสูรครับตีหุ่นอยู่ครับเราก็ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ2,000สะท้อนด้วยครับ ออกมาก่อนครับดาบนี้สะท้อนโหดครับ ตีจังหวะดี กับตอนสะท้อนนี่ตายได้ง่ายๆครับ ยิ่งเซ็ตเลือดนี้ยิ่งเข้าหนักยิ่งดีครับ สำหรับดาบนะ ยิ่งโดนหนักแล้วสะท้อนมานี่เราก็ ไปไวขึ้นครับไปเกิดไวขึ้น มันเป็นสมดุลของแต่ละอาชีพครับ นินใบเทครับวันนี้โอละสองแควเป็นแม่ทัพนะครับ บูก่อนแล้ว ตาม อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหมเรียบร้อยครับ ครับ ราชานาสูรครับเมื่อกี้แก้มือครับ <laughs> เมื่อกี้เดินสะท้อนครับ วิ่งแทบไม่ทันครับ นั่นนะครับ เสียป่าสักหน่อยครับ ขอเลือดเยอะไปก่อนครับอย่างอื่นว่ากันอีกที เอาลบอีก อันนี้มีส่วนลึกในใจแดริวแล้วก็โอรสสองแควเชียงรายแล้วก็นุกครับ แล้วก็นิมิน มินนินอะไรเนี่ยมินนิน มินนินจาเบะอะไรสักอย่างเนี่ย ฝั่งอธรรมก็เดิมๆครับตามนั้นครับ วันนี้ธรรมะก็โอเคอยู่ครับหลายคนอยู่ กองไหมกองไหมล่ะกองครับเราตีเข้า200เองอะ นี่ก็ลอย แล้วก็วิ่ง เอาแม่ทัพเอ้ยไม่ใช่แม่ทัพดินูดี 1.2 ของอธรรม สงสัยตายครับเมื่อกี้ กลับมาเกิดตรงนี้ เอาครับ 3-1 แล้วครับตอนนี้ รอดไหมรอดไหม ไปนอนในวงเลยครับ ยิงออกมายิงออกมา อยู่ทำไมวิ่งดี ดาวคนนี้ตีหุ่นครับ <laughs> เราก็พิดไว้ก่อนครับเผื่อเพื่อนมาตีเพื่อนไม่ตีแล้วก็จิ้มเองก็ได้ นั่นนะครับมาแล้ว นั่นนะครับ แก้วไม่มีจ้า <laughs> วิ่งก่อนจ้าเอาล่วงจ้า โอ้วันนี้กระบี่นุกครับตี16ตาย0ครับมาวันนี้สดครับกดยามา เจอกันอีกแล้ว สดมากครับดาบนี้วิ่งเข้ามาในโซนครับ เอามาให้เธอไปตายไป2แล้วครับ เอาครับ ไม่รู้ไก่ใครล่วงไปครับนั่น เอาครับโดนไป 3,400 ครับโอ้โหหลบด้วยครับ ลุมแล้วครับตอนนี้เอาครับไม่น่ารอดแล้วครับนั่นนะครับ ไล่กลางใจกัน <laughs> ยอมจริงๆอ่ะ วิ่งวิ่ง เอาไงดีเอา สักทีนะ ติดพิษแล้ว โอ้หลายตัวเกินครับไม่น่ารอดนะนั่นนะครับ โดนนูซอยดิ นี่ก็สดครับนั่นนะครับ ออกมาข้างนอกครับ คะแนนยังนำอยู่หน่อยนึงครับ วันนี้ ชุลมุนเหลือเกินครับวันนี้ วิ่งมาแล้วก็ เอาให้สุดแล้วกัน ไหนๆก็วิ่งมาแล้ว ดูไว้ ออกมาจากบ้านได้แล้ว ออกข้างนอกไป ไม่ใช่คติ กองครับ วะ เหลือเชื่อ เป้าหมายแล้วครับเน้นครับ พิษไม่ติดอีก เซ็งจัดครับพิษไม่ติดแต่เราพิษแล้ว หรือเราพิษวะ อ๋อเราโดนพิษนี่วะ พิษได้แล้ว เอาก่อนครับแล้วนูจะตามมาอีกทีครับนั่นนะครับ โดนแล้วครับ ลมครับ <laughs> นี่ก็ลอยแล้วก็กลับครับ <laughs> เล่นกับนินก่อนดีกว่า ไม่รอดครับ2 3 1จะไปตรงนั้นก็นูเยอะเกินครับ เดี๋ยวร่วงเอาครับ ทีดาสวรรค์โดนแล้วครับ หุ่นก่อนแล้วกันครับ โอ้นี้ไม่ให้เธอไปออกมาบู๊แล้ว เรียกเพื่อนครับ อ่ะล้ม ปังไปทีนึงรับ <laughs> อ๋อ ปล่อยไปก่อนครับตรงนั้นเขาจัดการกันได้เรามาตรงนี้ดีกว่า อือหือ แดงทั้งนั้นครับข้างหลังนั่นน่ะ วิ่งทันไหม ปาบปาบ ปาบ เรียบร้อยครับ วันนี้นุกตีมันเลยครับ กระบี่นุกครับ จะแสนแล้วนะเห็นได้ข่าวว่ากำลังจะดีแสนแล้ว ถ้าดีแสนนี่คงโหดกว่านี้อีกครับ เอาครับไล่นูตัวหนึ่งก่อนครับ เอาดูกันครับนี่มาแล้วครับเชียงรายสอยไปครับ โอ้โห ไม่ได้ไปยิงหนักมากครับ เอาต้อง3-1ครับแท็กครับ แท็กทีมนะครับ ร่วงครับ เก็บแก้วก่อนครับเดี๋ยวลืม <laughs> เวลาพิษเพลินแล้วลืมเก็บแก้วนี้หงุดหงิด เอาครับ 2-1ครับ 600,000ครับไม่รอดครับ อ่ะไล่ เอา เอ้ยวิ่งไปไหน ไม่ไล่แล้วไปเถอะ ไม่รู้จังหวะเกิดครับ รับเลยครับ หุ่นก่อนดีกว่าไหม เอาพิษใส่ราชานันศูนย์สักทีนึงครับ เขาลืมยาแน่เลย ลืมปั๊มยาแน่เลย ครับตีหุ่นไปครับชิวๆครับ แต้มก็โคตรสูสีเลยครับโดนนำแล้วด้วย ธรรมะไม่บัฟครับ นูนั่นน่ะไม่รู้นูใครด้วยซ้ำครับ <laughs> ไม่มี อ๋อมีเอ๊ะวันนี้นูลงไหมวะ ลงดิ นูไม่งานเลยอะนูไม่บัฟเลยอะมาเลยอะ วันนี้ลงปะ ไม่เห็นตัวเลยเว้ย ไม่ลงมั้ง <laughs> ส่วนนูอื่นจะให้บัฟนี่ยากอะ เกิดเกิด เกิดเกิดตายตายเกิดเกิดตายตายอยู่เนี่ย งงกับมันเลย นะครับ เห็นหวานเย็นแล้ว เชียงรายสมมติซื้อเลยครับตรงไอหุ่นไอ NPC ตรงที่กักอ่ะต้องตายก่อนครับถึงจะไปซื้อได้ เองตายเลยครับ โอ้โหโดน2-1แล้วครับไม่ไหวครับอย่างนี้ออกมาก่อนครับไม่ work ครับ จะตายเอานะครับ บางทีก็ไม่ต้องบวกขนาดนั้นครับ รู้ว่าไม่ไหวยังจะไม่พยายามฝืนครับ ถอยดีกว่าครับแค่นูตัวเดียวก็จะตายแล้ว ยิงหนักเกิน เอาครับ ปาบปาบนานเราโดนยิงแล้ว <laughs> เอาดิ เอาครับสอยตามหลังบ้างครับ โอ้โหพ้นครับพ้น แล้วเขาก็ไม่บวกมากครับอันไหนโดนลุม คนที่ไม่ยามาก็อย่าเกิดบ่อยครับบางที ร่วงครับ มันเหลือเกินครับวันนี้ คะแนนไม่รู้ครับคะแนนก็พยายามทำให้ เยอะที่สุดแล้วครับ แต่ความมันนี่ มองข้ามครับสุดยอดจริงครับ นัวเหลือเกินครับ นี่ก็บุกเหลือเกินครับ อ๋อก็แล้วแต่โอ้เพิ่งค่อย <laughs> ไม่ค่อยเห็นเลย อยู่ตรงนู้นนะ ตรงนู้นไม่มีใครครับ ตัวน้อยไม่ต้องไปตี ออกมายืนให้เต็มไว้ครับ นะครับไปพิษให้หน่อยครับนกหนีไหมนก อย่าเพิ่งบวกครับ ไปหุ่นกันดีกว่าครับ คะแนนตามไป 2,000 แล้วครับไป 1,500 แล้ว ใกล้จบวอลแล้วด้วยลุ้นเอาครับว่าทันหรือเปล่า ปาบปาบปาบ ธิดาสวรรค์ยิง 6,500 ครับ ครับ ผิดมาผิดกลับครับไม่โกง <laughs> นินไม่เทพมาอีกแล้ว เกลียดอะไรครับ <laughs> ตีหุ่นดีกว่า เอากดผิดครับบ้านไม่มีบ้านแล้วครับ ไม่ต้องไปครับบ้านหุ่นดีกว่า วิ่งวนๆครับส่วนลึกในใจ เอาละครับแต่โดน damage ทั้งหุ่น damage ทั้งนูครับ รอดไหมเอาผิดก่อนครับ นั่นเนี่ยครับ ครับกับนินทักทีครับ เขียนอะไรนะ <laughs> ตรงนี้มันกว่าครับ ตรงนู้นมันสุดครับนู่นตรงนู้นนะ บวกไหมไม่บวกครับถอยก็ถอยอ่ะ สองแควไปแล้วครับโอ้รถสองแควไปบวกแล้วครับ ตีหุ่นก่อนนะ นี่ครับนี่ครับ <laughs> เป้าหมายอีกหนึ่งครับ อ้าว ไปอีกแล้ว <laughs> ช่างมัน สเต็ปนี้เลยครับ ดูกลางใจครับกำลังตัดสินใจหรือเปล่าว่าจะมาหรือดี ผิดคู่ครับ ไปตรงนั้นก็ไม่เสี่ยงครับ ไม่ไปแล้วครับตรงนั้นนะ ตายเอา แดงเถือกทั้งนั้นนะ ให้โหดแค่ไหนไปตรงนั้นก็ไม่น่ารอดครับ เอาครับเอาครับพิษมาพิษกลับครับ ขุนไปครับยาวๆแต้มไปไกลแล้วครับไปประมาณเกือบ 4,000 แล้ว แต่สนุกดีครับ ชนะก็ดีนะแต่ไม่ชนะก็โอเค สนุกดี คนเยอะครับช่วงนี้คนเยอะคึกคักเลยครับ ใครทำตัวกดยามาลงธรรมะได้ครับนี่ครับบิวอีกแล้วครับบิวให้คนมาลงธรรมะครับอ้าวโดนสอยแล้วครับเราเอาครับ ล่วง ล่วงเหมือนกันครับโอรสตีฝังเลย เมื่อกี้มีเชียงรายด้วยป่ะ จะจบแล้วนะ ใกล้แล้วแหละ ก่อนจากไม่ทันครับ โอเคครับอธรรมชนะไปครับ ที่หนึ่งธรรมะนุกครับตี60ตาย6ที่หนึ่งของ อธรรมก็นินไม้เทพครับตีไปประมาณ90กว่านะ95หรือ94นี่แหละดูอีกทีก็ได้ คนอื่นๆใครดูไม่ทันก็พอดเอานะครับมาส่องของนูโตโหดกันก่อนครับ เซตครับบวก10บวก10บวก10นะครับดู นี่ครับ ธีรสวรรค์44ครับอากิระ63ก็โอเคอยู่ครับก็เฉลี่ยกันครับโอเค ไปแล้วครับบ๊ายบาย